ชาวเน็ตเฉลยเขาดูอะไรกัน หลังรายการสามแซ่บ เทป เมย์ เฟื่อง เกรท แพท ติดที่หนึ่ง ยูทูป มาแรงจะติดเทรนด์อันดับหนึ่งของ YouTube ประเทศไทยไปเลยจ้า สำหรับรายการสามแซ่บเทปผู้จัดคนสวย สาวเมย์ ปทิดาที่พาเอาสองพระนาง ปมเสน่หาอย่างหนุ่มเกรท วรินทรและแพทริเซีย กู๊ดไปร่วมพูดคุยกับสองพิธีกรอย่างสาวแอฟ ทักษอรและหนุ่มกรรชัยคุณสามีของตัวเอง งานนี้เรียกว่าในรายการโดนแซวยับเลยทีเดียว ซึ่งหลังจากทราบข่าวว่าติดเทรนด์เหล่าชาวเน็ตต่างก็แห่เข้ามาคอมเมนต์สารภาพว่าตั้งใจเข้ามาดูเทปรายการนี้มากๆ เพราะนานๆทีจะได้เห็น หนุ่มเมย์อยู่ร่วมเฟรมกันสักหน ตัวอย่างคอมเมนต์ก็เช่น หนึ่ง ดูเฮียแก่ไหว้เมีย สอง เราก็เป็นคนที่รอดูพี่หนุ่มไหว้พี่เมย์ สาม ชอบคุณหนุ่ม ทักทายคุณเมย์ด้วยความอ่อนน้อมน่ารักอ่ะ สี่ แม่แอปขยี้ตอนชีวิตจริงยิ่งกว่าละคร ข้าว่ามีคนสะดุ้งจะแผลสะเทือน ห้า ดูเพราะพี่เมย์ออกรายการที่มีพี่หนุ่มเนี่ยแหละ ฮ่าฮ่าฮ่า หก พ่อหนุ่มแม่เมย์ยืนหนึ่งในรายการออกรายการด้วยกันมานานมาก โอกาสไม่มีบ่อยๆ มาแรงแน่เพราะแม่เมย์มาเยือน ชอบความพ่อทักแม่ ความพ่อแซวแม่น่ารักค่ะ นานๆได้เห็นโมเมนต์แบบนี้ ขอ YouTube มาอยู่แม่เมย์มาให้พ่อหนุ่มสัมบ้างนะ เป็นต้น และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ